ค่ะ มาถึงท้ายบทข้อที่ห้านะคะ ท้ายบทข้อที่ห้า เขาพูดถึงข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มห้าจำนวน โดยค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เมื่อเรียงข้อมูลจากมากไปน้อย ปรากฏว่าสองข้อมูลตัวสุดท้ายเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ เก้าสิบเก้า ตามลำดับ จงหาค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของข้อมูลนี้นะคะ เราจึงกำหนดให้ อ่ะ เขาให้ข้อมูลมาห้าตัวใช่ไหม กำหนดให้ A B C D E เป็นข้อมูลที่เรียงจากมากไปน้อย เพราะว่าโจทย์เขากำหนดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหาค่าที่มากที่สุดก็คือต้องการหาค่า A นั่นเอง อ่ะ แต่ตอนนี้เรารู้ว่าสองตัวสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ เก้าสิบเก้า อ่ะ A B C ยังเหมือนเดิม หนึ่งร้อยสอง ก็คือ D กับ E เนาะ กับ เก้าสิบเก้า นะคะ สองตัวสุดท้าย คราวนี้สิ่งที่เขาบอกมาคือ เอ่อ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ สามร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยบวกกัน แล้วหารด้วย ห้า เพราะว่ามี ห้า ตัวนะ อ่า หารด้วย ห้า จะได้ สามร้อยหกสิบ อ่า สามร้อยหกสิบ คราวนี้ถ้าเราอยากหา A แล้วก็ต้องย้าย ห้า ขึ้นไปคูณเนาะ เราก็จะได้ A บวก B บวก C บวกกับ เอ่อ บวกกับ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็บวก เก้าสิบเก้า เท่ากับ สามร้อยหกสิบ คูณ ห้า อ่า คูณ ห้า คราวนี้ถ้าเราต้องการ A ให้มากที่สุด เราต้องให้ B น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะ กำหนดให้ B น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ คราวนี้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตอนนี้มันเรียงจากมากไปน้อยใช่ไหม ตอนนี้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คือมันสามารถเป็น หนึ่งร้อยสอง ได้ เพราะว่าเขาเรียงจากมากไปน้อย ถ้าตอนนี้น้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยสอง B กับ C ก็เป็น หนึ่งร้อยสอง ได้ คือน้อยที่สุด ให้ B กับ C อ่า B เท่ากับ C แล้วก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง อืม มันถึงจะน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ก็จะได้เป็น A บวก หนึ่งร้อยสอง บวก หนึ่งร้อยสอง สามครั้งนะคะ แล้วก็บวก เก้าสิบเก้า เนาะ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า ได้ A บวก สี่ร้อยห้า เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เราจะได้ A เท่ากับย้าย สี่ร้อยห้า ไปลบเนาะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นี่คือ A ที่เราหาได้นะคะ จบข้อที่ห้าค่ะ